สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ เราอยู่ที่บริเวณห้างแมคโคร
รถไฟฟ้า
อันนี้เป็นโลตัส อันนี้เป็นแมคโคร ถนนจรัญสนิทวงศ์ฮะแถวนี้เขาเรียกว่าบางขุนศรีเนาะ เราขับผ่านไปผ่านมาถนนจรัญตรงเนี้ย เห็นมันมีสุกี้เปิดใหม่ พวกเราสายสุกี้อยู่แล้วครับ เย็นวันศุกร์แบบนี้ ต่างคนต่างเหนื่อยฮะครูตั๊กก็เหนื่อย พอใกล้ปิดเทอมก็ภารกิจเยอะ ก็คิดกันว่าอย่ากันนั้นเลยเรา หาอะไรนั่งกินสบายๆอิ่มแล้วกลับบ้านนอนกันดีกว่า ก็ ตรงนี้แถวนี้เขามีการปรับปรุงอะไรกันเยอะมี ร้านอาหาร แล้วก็ สุกี้ที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวพากันเดินมาดูฮะ มีของกินเยอะเลย ไม่ได้มานานนะคุณ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แปลกหูแปลกตาไปเยอะเลยอเมซอนก็มีปิดกี่โมงดูดิ ปิด 2 ทุ่ม นี่ พาเพื่อนดูห้างก็ได้นู่นบาร์บีคิว อยู่ข้างบนก็มี คุณเป็นอย่างที่บอกเนี่ยเขานั่งรอคิวอยู่นั่นนะ ชื่อว่าลัคกี้ อ๋อลัคกี้ซูชิ แต่เรามองหาสุกี้ไม่ใช่เหรอ คือเจ้าเดียวกันหรือเปล่า นี่ไง
อันนี้คืออะไร
ลัคกี้ซูชิ แล้วดูคนนั่งรอคิวดิ แล้วครูตั๊กบอกหิวหน้ามืดเนี่ย ลองอ้อมไปดูดิลองอ้อมไปดู ถ้าไม่นั่นเราหิวนี่ดูคนซะก่อน นี่ดูคน นี่ดูคนเข้าคิว ดูคน โชคดีมีสุกี้ ภาษาไทยก็โชคดีมีสุกี้ผมอ่านเป็นซูชิเหรอ <laughs> ดูอักษร อ่ะว่ายังไง คงจะรอไม่ไหวแล้วเนาะอย่างนี้ 4 ทุ่มเราจะได้กินไหมเนี่ย ไปเดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนู้นเดินไปดูทางขวาว่ามีอะไร สงสัยวันนี้คงจะถอดใจจากสุกี้เนาะ ตกลงเป็นสุกี้นะไม่ใช่ซูชิ ภาษาอังกฤษว่าลัคกี้สุกี้ อันนี้ก็เป็น ภาษาไทยก็เป็นโชคดี สุกี้เดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนเขามีอะไรนะเหมือนเป็น บาร์บีคิวหรือเปล่า อ้าว บาร์บีคิวก็มีคิวเหมือนกันครูตั๊กครับ คิว ก็เป็นลัคกี้บาร์บีคิวเนาะ คิวยาวเหมือนกัน ถอดใจ ไปหาข้าวต้มกินกันไป ไปหาข้าวต้มกินกันไป
ใช่หมายถึงว่าต้องไปทางโน้นน่ะ
ไป รีบไปหิวแล้วโดก็หิวไหมโดหิวไหม ไปทางนู้นดีกว่าไป เราฝากเอาไว้ก่อนนะคุณเนาะ คงจะฝ่าฟันคิวไม่ไหวเป็นลมซะก่อนแน่นอน ครูตั๊กบอกว่าอะไร ตั้งแต่บ่ายโมงไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ งั้นเรา อดอาหารไปถึงพรุ่งนี้ ผอมแน่ เสร็จแล้วเราก็หนีไม่พ้นฮะเราก็ ลองท้องด้วย นี่ ลองท้องขึ้นรถไปก่อนนะครับ ครับ แล้วตรงข้างๆตลาดบางบุญศรีเขาก็มี หน้าเดินอ่ะเดี๋ยวไปดูเขามีอะไรขายบ้าง ออกมาจากด้านหลังอเมซอนฮะ เดี๋ยวขอนี่ออกมาก็เจอข้างหลังเขาเดี๋ยวมาดูซิ เผื่อจะทานอะไรแถวนี้ นี่ฮะ อ๋อมีโต๊ะเก้าอี้นั่งตรงนี้ อันนี้ก็เข้าไปที่จอดรถแมคโครอะฮะ นี่มาเดินดู บะหมี่เกี๊ยวกุ้งตระกูลหยาง กระเพาะปลาแท้น่องไก่ น่าทานขอดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวเผื่อ ข้างว่าจะมากินอะไรข้างในรู้สึกคิวยาวกินบะหมี่เกี๊ยวดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> นี่ฮะ หมูแดงเขาก็น่ากินเนาะ น้ำเดือดเดือดเลย และอันนี้มีกระเพาะปลาด้วย <laughs> เดินไปว่าจะไปเข้าคิวกินสุกี้บาร์บีคิวสงสัย4 ทุ่มก็ยังไม่ได้กิน <laughs> มันเยอะ นี่มีกระเพาะปลาเหรอฮะ อ๋อหมดแล้วโอ้ย ว่าจะเปลี่ยนใจมากินแถวนี้แทน <laughs> ขาหมูก็หมดขายดีมากขายตั้งแต่กี่โมงฮะเนี่ย
4 โมงค่ะ
4 โมงเย็นเนาะ ทุกวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินดีกว่า น่าจะพึ่งได้ก็บะหมี่แล้วมั้ง
ร้านเดียวกันหมดค่ะ
ร้านเดียวกันหมด ยาวไปนู่นเลย ยาวไปนู่นเลย
ให้ก็จะเอาแต่เขาไม่ให้ก็ให้
อ๋อเขาไม่ให้อ๋อโอเคเดี๋ยวไปบอกให้เดี๋ยวจะไปบอกให้ เดี๋ยวจะไปประกาศให้ นี่ก็จะหมดแล้วอะ ว่าจะมากินตรงนี้แทนก็ เขาก็ขายดีเนาะนี่อันนี้จะหมดแล้วใช่ไหมฮะกะเพรา อันนี้น้ำ ดูฝั่งนี้นี่ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เขามีอะไรตรงนู้น เห็นเขาทอดเมื่อกี้เดินผ่านมาเขาทอดอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรเปาะเปี๊ยะไข่กุ้ง อ๋อมีไส้ต่างๆ อ๋อเป็นปอเปี๊ยะแต่ว่าเราไม่ได้ม้วนๆใช่ไหมเราไม่ได้ม้วนเป็นกลมๆรสชาติเดียวกันจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยเหมือนกันไหม
ไม่ครับอันนี้มันเป็นคนละอย่าง
คนละอย่างกันอ๋อแต่เรียกปอเปี๊ยะเหมือนกันแต่เขาเป็นเหลี่ยมๆอันนี้กุ้งข้างในก็จะมีกุ้งใช่ไหม อันนี้ปูอัดอันนี้แฮม เดินผ่านมาอันนี้ขนมหวานฮะ ไข่หวานบัวลอยแม่วันดี น่ากินเหมือนกัน มีท็อปปิ้งหลายอย่างเลยอ่ะ ซื้อกลับบ้านก็ดีไหม อันนี้อะไร ร้านน้องฟางเห็ดทอดเห็ดทอด เห็ดทอด และนี้ไก่ อันนี้พายปีกไก่ และอันนี้ปูอัด อันนี้เห็ดเข็มทอง น่าสนเหมือนกัน อันนี้เป็น อะไรเหรอหมาล่าป่ะฮะ หมาล่า เสียบไม้เรียก แล้วไม้เท่าไหร่อะฮะเนี่ยอ๋อนี่มีป้าย20 10 บาท20 บาทอ๋อเห็ดหอมน่าทาน หมาล่า อ่ะ เปิดวันแรกเลย แล้วตลาดนี้เขามีมานานหรือยังครับตลาดตรงเนี้ย2 อาทิตย์เปิดมาแล้ว2 อาทิตย์ตลาดนี้ ผมมาสายไปเปล่าเห็นหมดแทบทุกอย่างเลย ว่าจะมาเข้าคิวกินอะไรสุกี้อะไรตรงเนี้ยคิวยาวมากเลยมาซื้อกาแฟจะถอดใจมากินแถวนี้ มาเดินสำรวจก่อนเห็นลูกชายนั่งอยู่ในอเมซอน อันนี้ก็น่ากินอ่ะวุ้นต่างๆชิ้นละ10 บาทซื้อ5แถม1
ก็ แถมชิ้นหนึ่ง
เขาทำสวยเนาะน่ากินเนาะ
อันนี้ชาไทยค่ะ
อันนี้ชาไทยแล้วข้างหน้ามันเป็นอะไรฮะเนี่ย
ข้างหน้าเป็นช็อกโกแลตชิพอันนี้เป็นอัลมอนด์
ช็อกโกแลตชิพอัลมอนด์อ๋อเนี่ยนี่นะโอ้น่ากินอ่ะ สีสัน colorful เลย น่ากินสวยงามขายดีด้วยนะจะหมดอยู่แล้ว มา ข้ามมาดูฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มฮะชาไทย อ๋ออันนี้เจ๊แพรวยำแซ่บ อ๋อ ปูอ่ะปูเค็มตัวใหญ่ แมงดาก็มี ดู ขนมโตเกียวครับ ขายดีนะขนมโตเกียว คนอหน้าร้านเลยทำไม่ทันณนี ต้นตำรับบางขุนนนท์บาร์บีคิว บาร์บีคิวทอดมันย่างก็มี หอมเลย <laughs> ไม้เท่าไหร่นะ10 บาทโอ้ยไม้ใหญ่นะ10 บาท อันนี้ ไส้กรอกอีสานมีแบบเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเหรออันนี้เปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> วุ้นเส้น ต่อมาเขาบอกตลาดนี้เพิ่งเปิดนะเดี๋ยวเขาคงจะ เปิดให้เพิ่มแผงอะไรเรื่อยๆแต่ผมว่ามาเย็นๆน่าจะคึกคักกว่านี้อ่ะ อันนี้อะไรฮะเนี่ยไก่เหรอฮะ ไก่
ไก่ ยำ
แต่ว่าเอามายำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สะโพกไก่เตรียมจะมายำไก่แคบแล้วอันนี้ก็เป็น
เป็นยำไก่แซ่บค่ะ
อันนี้อะไรฮะเนี่ย
เนื้อสันในค่ะ
สันในไก่เหมือนกัน
มีแบบวิงแซ่บ แล้วก็ปาปริก้าแล้วก็เป็นชีสแล้วก็เป็นซอสเกาหลี
ปลาไข่
มีหลายซอสค่ะ
มีหลายซอสครับ <laughs> นี่
ขอบคุณมากนะคะ
น่าสนใจขายดีเนาะ
ค่ะ ขายดีได้อยู่ค่ะ เด็กวัยรุ่นเยอะค่ะ
ฮะเขาชอบของทอด <coughs> นี่เป็นไรล่ะนี่ พวกเนื้อต่างๆเนื้อข้าวเหนียว ร้านเดียวกันร้านเดียวกันฮะ
ใช่ค่ะ ขายเนื้อสิลูกขายเนื้ออาบังอาบังขายเนื้อครับ
บังขายเนื้อ
เอาเนื้อไหมครับหนูชื่ออะไรครับ
<coughs> บัง <laughs>
อู้ตายแล้วพ่อครับ
เล่นเกมแล้วพ่อค้าเล่นเกมแล้ว ไป เดินดูไปอันนี้ก็ทะลุถนนแล้วนะฮะ ก็ยังมีร้านอยู่ อันนี้เป็นข้าวกล่องเนาะแกงถุงก็มีเนาะแกงถุง อันนี้ข้าวกล่อง หมูย่างข้าวเหนียวหมูย่าง อ๋อตกใจเนอะเอาโทรศัพท์ปิ้งด้วย <laughs> นึกว่าปิ้งโทรศัพท์อยู่ แต่ไม้ใหญ่ดีอ่ะ ไม้ 10 บาทเองแต่ไม้ใหญ่นะ10 บาทก็ไม้ใหญ่ เดินดูไปข้างหน้านิดนึงเนี่ยสุกี้ที่เราจะมากินนะลักกี้สุกี้อ่ะ ใส่เข้าคิวถึง4 ทุ่ม ถ้าเพื่อนจำได้ตรงนู้นก็ร้านส้มตำที่ผมเคยมารีวิวนะฮะ ส้มตำเจ๊อะไรอะจำชื่อไม่ได้ละนี่ ครับ ขายดีเหมือนเดิมแหละ ก็เข้ามาได้นะร้านนี้อร่อยแซ่บ ถ่ายไปเดี๋ยวไปให้ครูตั๊กดูว่าเราจะเปลี่ยนใจมากินอะไรแถวนี้ไหม นี่ยาวไปถึงถนนจรัญเลยฮะ มาดูกัน อุ้ยเห็ดใหญ่จังของจริง เห็ดเอามาย่างโอ้ย่างแล้วเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นเห็ดญี่ปุ่นเนาะเห็ดญี่ปุ่นใช่ไหมเห็ดย่างไต้หวัน เราไปบอกเขาญี่ปุ่นที่แท้เขาไต้หวันแล้วก็ข้าวโพดย่างด้วย ยำ มา อ๋อคนเยอะฮะอ๋อนี่น้ำเต้าหู้ อันนี้เป็นเจ้าดั้งเดิมที่เคยเปิดตรงวัดใหม่หรือเปล่าน้ำเต้าหู้เต้าหวยบัวลอยก็มี อันนี้กะเพราห่อ ข้าวอ๋อห่อเท่าไหร่ครับนี่25 บาทโอ้ให้เยอะขนาดนั้นเลย โอ้คุ้มสุดคุ้มเลยครับ แล้วมีอันนี้มีหมูมีไก่แล้วก็มีหน่อไม้ก็มีเนาะ น่าทาน อ่ะดูอย่างอื่นต่อไป
กินไหมเป็นไฟ
นี่ฮะ ก็มาเดินกันได้ครับเพื่อนๆจอดรถง่ายนะเพราะเราก็ไปจอด ที่ แมคโครอ่ะเนี่ยมาส่องดูสิ คิวยาวเนี่ย <laughs> นี่สองชั้นก็เต็มนะเนี่ยมีชั้นบนด้วยนะ คิวยาว นี่ฮะนี่ก็เป็นตลาดอย่างนี้ ไปครูตั๊กเขาหิวแล้วเดี๋ยวคงจะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเดินไปหาครูตั๊ก เขาชื่อตลาดบูมบูมนะ ใช่ไหมหรือไปเอาเต็นท์ชาวบ้านเข้ามา ถ่ายไว้ก่อน แต่ว่าอยู่ตรงข้างแมคโครจรัญสนิทวงศ์นะฮะ คุณตลาดก็มีของกินอร่อยเยอะ แต่ว่าเขาขายดีเหมือนก็จะหมดแล้วหลายอย่าง จะเปลี่ยนใจไปกินตลาดนี้ไหมล่ะ ไปกินตลาดตรงนี้ไหม เขาเป็นตลาดมีบะหมี่มีอะไรต่างๆแต่เขาเห็นหมดกันไปแล้วงั้นเราไปเนาะ ไปได้ของครบเรียบร้อยเนาะ ไปหาของรับประทานกัน ฝากไว้ก่อนลักกี้สุกี้ แล้วจะมา นี่แม้แต่ลักกี้บาร์บีคิวก็เหมือนกัน ไปครับพาคนหิว ไปหาข้าวกินต่อไป ก็เราไม่สู้ใช่ไหมคุณ อาจจะเป็นว่าเราไม่ถนัดกับมาตามห้างแล้วก็มาเข้าคิวอะไรกันแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้บายก่อนเอาไว้สุกี้เจ้านี้เนี่ยเดี๋ยว เรามาในช่วงเวลานะช่วงเวลาตอนบ่ายตอนอะไรที่คนไม่เยอะแล้วค่อยพาเพื่อนๆมาแล้วกันครับนะงั้นเพื่อนๆคลิปนี้ก็ผิดหวังจากการมากินสุกี้หรือว่าบาร์บีคิวนะที่นี่ แต่เดี๋ยวเราก็ เพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ก็เหมือนกับพาชมตลาด แนะนำสถานที่คนที่อยู่แถวจรัญสนิทวงศ์มารถไฟฟ้าก็ได้นะ ก็มา รับประทานของในนี้ก็ได้หรือว่าตลาด ด้านหน้านี้ก็ได้นะครับ ที่ผมพาเดินเนี่ย แต่ว่า วันนี้พวกเราขอบายไปหา คงประเภทต้องออกไปหากินไกลๆพวกเรา งั้นปิดคลิปนี้ เพื่อนๆตามคลิปต่อไปว่าตกลง เย็นวันศุกร์วันนี้เราจะไปลงเอยกินข้าวกันที่ไหน
เข็มขัดลูกค่ะรัดเข็มขัดลูกมา
พี่โดรัดเข็มขัดได้เลยครับ
รัดเข็มขัด โอเคครับไป
ลองท้องในรถก่อนนะแล้วค่อยๆไป เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ติดตามคลิปต่อไปว่าเย็นนี้เราจะได้กินอะไรเนาะ
ไม่
เอาไปลูกไป
บ๊ายบาย